ดีใจอะไรขนาดนั้นดีใจเหมือนนัดชิง UCL เลยนะ โอ้โหจอห์นเทอรี่ครับตำนานทีมสิงห์บลูออกมาวิจารณ์แข้งปืนใหญ่ดับเชลซีรอบรองคาราบาวฉลองอะไรกันขนาดนั้นแม่ ทุกคนครับกลับกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งครับกลับกลายเป็นประเด็นที่ว่าเกมจบคนอาจจะไม่จบหลังนัดรองชนะเลิศครับที่ฟุตบอลคาราบาวครับที่เชลซีพ่ายแพ้กับอาร์เซนอลครับตกรอบไปด้วยผลรวมสี่ประตูต่อสองครับทุกคนทีมของมิเกลอาร์เตต้าเข้าไปชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งหลังจบเกมนี้ครับทุกคนจอห์นเทอรี่ตำนานของเชลซีก็ได้ออกมาวิจารณ์เลยครับว่าแหมนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากที่ชนะเชลซีได้แล้วผ่านเข้าชิงคาราบาวครับโอ้โหดีใจอย่างนั้นนี่คือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไงอย่างนั้นเทอรี่พูดใน ติ๊กต็อก ของตัวเองครับว่าผมแค่อยากจะพูดถึงการฉลองของบรรดานักเตะอาร์เซนอลก็เท่านั้นแหละเออแต่อย่าลืมนะพวกคุณฉลองจนลืมไปหรือเปล่าว่านี่แค่แค่คาราบาวครับนี่ไม่ใช่นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกฉลองเกินไปหรือเปล่าสำหรับผมผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการแสดงความกดดันออกมาหรือเปล่าผมเคยพูดไปแล้วว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะแล้วผมก็คิดว่าพวกเขาก็ยังดีที่สุดตอนนี้พวกเขามีความแข็งแกร่งในทุกด้านเนี่ยคือทีมที่ดีที่สุดแต่แน่นอนมันยังไม่ถึงนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนี่แค่นัดชิงคาราบาวครับแล้วมันเป็นรายการแรกด้วยที่เข้าชิงผมคิดว่ามันสำคัญมากๆนะที่จะแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกมั่นใจผมว่าพวกเขารู้สึกประหม่า แฟนบอลหลายคนก็รู้สึกเหมือนผมนะแมนซิตี้อาจจะเล่นไม่ดีลิเวอร์พูลอาจจะเล่นไม่ดีนี่คือโอกาสของอาร์เซนอลโอ้โหเนี่ยครับทุกคนพอบทสัมภาษณ์ออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้กับทางฝั่งทีมปืนใหญ่เหมือนกันนะครับแฟนๆอาร์เซนอลเองก็ออกมาพูดว่าก็ชนะเชลซีอ่ะเออก็เขี่ยทีมสิงห์บลูตกรอบได้เข้าชิงอ่ะมีอะไรหรือเปล่าแหมเรียกว่าก็ดุเดือดทีเดียวครับกับการวิพากษ์วิจารณ์ของทั้งสองทีมแหมแต่ต้องยอมรับครับว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้าทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับในทุกรายการพวกเขาดูเหมือนจะเป็นเต็งหนึ่งแทบจะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเองที่ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงรวมถึงคาราบาวคัพเองก็ดูมีภาษีดีกว่าทีมของเป๊ปกัวเดียล่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเองก็ถูกยกว่าเป็นเต็งหนึ่งเช่นกันครับที่จะก้าวไปคว้าแชมป์เช่นเดียวกันครับกับฟุตบอล เอ เอฟ เอ คัพที่เข้ารอบสี่เป็นที่เรียบร้อยต้องมารอดูครับว่าจบฤดูกาลนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะได้ trophy ติดไม้ติดมือกี่ใบครับทุกคน